พร้อมส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ แล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่
โดยงานจะถูกจัดทั้งหมด สอง รอบการแสดงก็คือวันเสาร์ที่ สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ
โดย
คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยหนุ่ม จี เอ็ม เอ็ม สุดหล่อ เอิร์ธมิก ปอนภูวิน เฟิร์สข้าวตัง จุงดัง ฟอร์ดบุ๊ก จิมมี่ซี เจมีไนน์โฟร์ท เพิร์ชชิมอน และวินนี่สตาร์ โดยทั้งสองหนุ่มเจมีไนน์โฟร์ทหนึ่งในศิลปินจากคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ออกอาการตื่นเต้นสุดๆค่ะ พร้อมขิงถึงโชว์ของตัวเองไว้ด้วยว่า เรือเราไม่มีอะไรพิเศษ หล่อสู้พี่ๆเขาไม่ได้ แต่เรามีความสดใหม่
เรือเรามีอะไรพิเศษไหมเพื่อน
เรือเราเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ
นั่นไงเลยไม่ต้อง
แต่ว่าอาจจะหล่อสู้พี่ๆเขาไม่ได้
นี่
แต่ว่าเรามีแบบว่าความสดใหม่และความสามารถของพวกเราจะไปนำเสนอต่อทุกคนให้
อะไรชื่ออะไรก่อนเรือเราชื่ออะไร
เรือเราชื่อว่าอะไรนะครับเจม
ลูกคุณหนู
ลูกคุณหนูนะครับใช่เป็นสัญลักษณ์ของแฟนคลับเราเองใช่ไหม
งานนี้ก็รอติดตามภาพความสนุกสนานความฟินในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันได้เลยค่ะ ทางช่อง ดี เอ็น ทู Party จะรวบรวมภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ ขอบอกเลยว่าเรือลูกคุณหนูเนี่ยเขาหวานเจี๊ยบจริงๆค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ